สวัสดีครับ
ครับผม
นะครับ มื้อนี้อยู่โคกหนองนาประดิษฐ์ PD 2นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมแปลงนานะครับ ที่วางแผนเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวตามมาครับ ไป
ไปเด้อบัดนี้ หัวหน้า ปากกาไปนำ ปากกา มีปากกา มีสอไปนำเด้อ เขียนไว้นำ หาหลักมัน
โอ้ บ่ต้องปากกาก็ได้ รถ ถือว่าเอามาก็บ่ผิด จะทานต่อเด้
ก็ดี
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ อันนี้พอดีอีกทีมหนึ่งนะครับ กำลังตัดต้นยูคานะครับ ตรงนี้จะเสริมทางออกให้ที่ 2 เมตรอีกนะครับ ตรงนี้คันคูตกแต่งนะครับ สุดยอด ตรงนี้มันจะมา อันนี้เด้อ ไอ้รถ ครับ ห้องมันจะมาตามนี้ มาเบรก มาเบรกอยู่นี่
มาซื้อของขายของรถนี่พอดีนั่น
แม่นๆ เอากล้องมันมาเบรกอยู่ ตัวนี้เป็นทางเข้า ตามนี้ เบียดมานี่ละ เฮาเริ่มนี่เด้อ มันเริ่มมาอยู่ได้ แม่น มันตีโค้ง ก็รถใหญ่ก็ตีโค้งอ้อม นี่ก็ไม่เป็นหลัก ว่าทางนี้มันก็โค้งมันนี่ได้
เริ่มมานี่เนาะ เฮ็ดให้ปากมันสีบานๆ เนี่ย มันเป็นโค้งนะ
แม่นเลย เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งโค้ง ขึ้นมาทาง อันนี้จะถมเข้าที่ได้ มันสิขุดขึ้นมา
เอาตอนดิน
ดึงอยู่ เพราะมันสูงอยู่แล้วนะ ด้านนี้สูงอยู่แล้ว ตัวนี้คือมันจะเป็นนี่คลองเลยเนี่ย โลดคลอง
ลูกปักนี่บ่ครับ
ปักไว้แม่นๆ กดเกี่ยวไปได้ คือนี่ประมาณเขาเข้าไว้ ขยายน้อยใหญ่ได้นะ เกี่ยวอ้อมมันนี่ แม่น ตะขุดนี่ขึ้นมาเป็นโคก
ขึ้นมานี่ โคกนี่
แม่น ขุดขึ้นนี่นะมากที่สุดว่านี่ ฟักนี่
สูงนี่มันก็สิโค้งมานี่ที่นี่
ฮะ โค้ง แม่นๆ มันก็สิจบกันไปพุ่นอีก
จบทั้งพุ่นก็จบไปพุ่น
เออ แต่ว่าตรงนั้นก็คือเฮ็ดเป็นเบรกล่ะ เดี๋ยวเอาท่อใส่
ครับ เป็นปากต่อ
สิใส่ท่อ ตรงนั้นคือกัน ตรงนั้นสิใส่ท่อ ใส่ท่อแล้วสิเอา PVC สำหรับเปิด ปิดเปิดน้ำได้
เป็นก๊อก
อันนี้เป็นเกาะน้ำ น้ำจะอยู่นี่มันจะเย็น
แม่น
เพราะตรงนี้ บัดนี้มันเหลือซ้ำนี่ ผมจะไว้เฮ็ดหยังก็เลยเก็บไว้บัด ที่เป็นสา งานใต้ที่เป็นสา อันนี้เป็นโคกเบิดเลย เดี๋ยวตรงนี้เขากำลังตีเส้นแนวมา
ตัวที่ว่าที่ถมนี่บ่ครับ
ผมมาขุดฟังหน่อยขึ้นมาเลยไล่
กูตั้งคุณน้ำ
ตรงนี้จะบ่มีเงินหน้าแล้วตัวนี้จะไม่มีจะบ่มีเงินหน้า
ขุดถึงน้ำผีน้ำทั้งคุณน้ำ
แม่นทั้งผุนน้ำขึ้นมาบัดนี้แต่ว่าเน้นจะนี่เป็นขั้นคู่ในประมาณ8 เมตร ตัวนั้นมันต่ำๆไปก็ได้สไลด์ลงก็ได้นะ บ่ต้องเอาเต็มเท่าดินเท่าที่นี่แต่ว่า
มองนี่นี่
ตรงนี้เป็นสา
ต้นนี้เป็นสานี่บ่ครับ
แม่นที่ล้อมไว้นี่คือสาไปลง
เอาแบบเป็นสั่นดินแล้วมันจะแค่เนี่ย
คือตรงนี้สิเป็นเบิมสาไว้เบิมสำหรับ น้ำมันเตรียมปลาสิเข้ามานี่คือในกรอบนี่คือเฮาขุดตีกรอบนี่ก่อนว่ามัน สโลปมาได้ส่ำไหนบ้านทางในจังโคตรเกี่ยวให้เด้อ
วงลี่ ครับโคตรเกี่ยวมันจะเป็นวงลี่
เป็นไปยังไงก็ได้อีกเบิมนึง ตัวนี้ลงประมาณ
เอา แบบสั้นตามสั้นดินคือผมเบิ่งยูทูบ
แม่นนั่นน่ะของเบิ่ง YouTube
สั้นดิน สั้นดินมันก็สิเป็นสั้นน้ำสั้นน้ำสั้นหินแล้วก็สั้นดิน
ต
พื้นดินดาน ดินทรายดินหินดินดาน
ามมา
บานนี้เขาก็ต้องขุดตกแต่ง
เอาดินนี่ขึ้นมาใส่นี่
ครับตัวนี้ก็ดินขึ้นมาใส่ครับพี่
ที่เติมที่มาได้ที่
เต็มแม่นบ่ครับนี่
เต็มเลยอันนี้คือโคกวนมานี่เนี่ย โลดนี่ อันนั้นเป็นโคกวะดิ
ตักไป
ม่วนนี่โคกเบิด
เป็นโคก
บัดนี้ม่วนบางๆนี่เฮ็ดจังไง
ใส่ว่างๆก็เป็นโคก
เป็นโคกคือกันเต็มเอาสาขึ้นไม่ใส่
เอาสาขึ้นไปใส่ เอาของไปใส่อันนี้สิปลูกของใหม่ไว้เลยนี่
ใส่ ตัวนี้ก็เต็ม
แม่นนี่คือของใหม่วัดนี่ต้น
นี่ไงช่องร่อง
ไปฮอดริมหมดเลย
รถ
มันบ่ถึงนี่ก็
ริม
รถ
เอารถดำแล่นไปอะ
ตรงนี้เป็นโคก
แม่นได้
เก็บเอาสวน
หนองนาเลยตุ่น
คำว่าสันเขาก็ถ้อยเอา
ค่อยเอาเนาะ
เพิ่มมานี่เขาก็โกยใส่เอาสิแม่นรถดำมันสิยาก
ก็ค่อยอีกรอบนึง รถดำเนี่ยเที่ยวหน้า
แม่น
ตาบ้านเขาดึงขึ้นมา ก็ค่อยมานี่อีกคันนึงพอดี
ทีนี้คือเป็นโคกเด้อ สาเขาตกแต่งเอานะที่สาเอาเห็นแล้วเลย
ครับเลือกเลยเป็นดินงอก
จนจ่อลงไปเป็นผู้ใดจนเอาขั้นหน่อยมาจ่อให้มันถึงตาน้ำของอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดนั่นน่ะ แต่เป็นดินในขั้นหน่อยมา
ครับ ทานไหม
เอามาจ่อลง
เออ
ตรงนี้เดี๋ยวมาจากไหนกัน
มาครับมาครับกำลังมาดูครับเนี่ย ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งข้างๆกัน
พ่นตัวนี้เฮ็ดจังไดครับนี่
ฮะ
สะเอา
ก้นตัวนี้ก็เอาขึ้นมาซาเป็นหน้าดิน
ครับเอาซาเป็นหนาดินเนาะ เป็นหนาดินเฮ็ดคือตัวนั้นแม่นบ่
ครับนี่ไม้ดูนะครับไม้ดูไม่ตัดนะครับต้นนี้ไม่ตัดนะครับ
แม่นครับ
ไม่ตัดครับ
ต้นนี้ไม่ตัดนะครับ
เอาปลาทอดนั่นเนี่ย
<laughs> ต้นนี้ไม่ตัดนะครับต้นนี้ไม่ตัดนะครับ
อนุรักษ์ อนุรักษ์ธรรมชาติ
เนี่ย ต้นใหญ่ครับ
ไอ้ ก้อนกกใหม่ เขาขุดมาแล้วไปขุดหลุมอยู่หุ่น
ผม
ถม
ม้วนหากมัน
แม่นก็คือ ตรงนี้ เอาหินมาใส่เลยต้นนี้ คันพ่อหินนะคือที่คุยกันไว้คือแล้วเขามาแต่งนี่ก่อนเลย เปิดหน้าตัวนี้ก็ไม่เรียบร้อยเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อพอเขาเจอหินที่ขุดสาขุดบ่อตรงไหนเอารถดำไปใส่เอาดินมาใส่ให้เต็มเลยอันนี้เริ่มจาก รีบโยนดินมันขึ้นไปเลยเป็นผู้
เป็นผู้
ตัวนี้จากหันไปหันผมเสียเป็นทางถนน
เป็นทาง ครับ
วันนี้ประมาณอยู่
ทางอันนี้เขา
กี่เมตรนะฮะ
บ่แม่นสิได้เอาหินมาใส่
แม่นนะครับ
นี่ใส่
1 2 3 3 เมตรนะที่ให้นะครับ
3 เมตร บริจาคข้าว
นี่บริจาคข้างที่3 เมตรนะครับตรงนี้ อันนี้จะทำเป็นถนนให้นะครับสุดยอด <laughs> ตรงนี้พี่น้องจะขยายถนนให้ที่3 เมตรนะครับจากที่มีอยู่เป็นถนน
ผมข้านี่
ตามทงหน้านะครับรวมแล้วก็ประมาณ 6ถึง 7 เมตรนะครับตรงถนนเส้นนี้
เพิ่นเอาไปไว้บ้าน ไปบ้านใครอยากไปเอาก็ไปเอา
รอบหน้า ต้องดูตัวหนึ่งที่เขาตัด ตัวนี้แม่นมันคือ อันนี้เป็นถนนเด้อสูง เดี๋ยว เอาให้เด้ สูงที่สุดจังไหนระดับน้ำยังสิจากนี้มาถึงที่2 เมตรก็ได้ขั้นคู่
ท่านผู้ขึ้นนะครับ
สอง
คุณตัวเบิ่งขนาดดินขนาดขุดต่ำยังดินบักลาย
แม่น
ถือว่าดินหลายเติบอยู่เพราะว่ามันคิวดินเต็ม
แม่น
แม่นมานี่ตัวนี้ เห็นเอาทั้งส่วนเดียวหลังก่อน ตัวนี้อีกแล้ว จากนี้ไปเป็นห้วย
ตัวนี้จากนี้ไปเป็นห่วยแม่นบ่ครับเพราะว่าที่อยู่นี่ของที่เพราะว่าที่ดินนู่นดินของที่กันนี่
แม่น ฮะ โคก แม่นขุดนี่ขึ้นนี่ขุดนี่มานี่ ขุดสาขึ้นนี่ถมนี่อันนี้โคก
ครับตัวนี้ถม
อันนี้ถมระดับคู่สาเลย
ครับ
ถมมาจะเป็น
ยิ่งหอดใจบัด
ฮะ
ผมยิ่งหอด
นี่แม่นไว้ผมปักเลยแล้ว
นี่เด้รัก
โอ้นี่อ้อมโพนเลย
ในหลุมนี้เลยนี่แม่นอ้อมโพ้นเพราะว่า
เป็นรัก หอมโพน
ตัวนี้ผมจะเป็นแลนด์มาร์คผมจะสร้าง ให้เพิ่นเวลารถมาเขาก็พักผ่อนตรงนี้ได้
รถลูกรถรถรถออกมาได้
นี่เห็นป่ะอันนี้
รถ
อันนี้เป็นหน้าเด้พระโรจน์
เป็นโคก
อันนี้เป็นหน้านี่
ฮะ อันนี้เป็นโคกนี่ใช้แต่ตัวนี้
เป็นหน้า นี่
วันนี้ปักลงท่อน
ยิงแม่ตัวนี้
โอ้เข้าใจระบาด
นี่เราเริ่มจากนี้ไปเดี๋ยวปักหลังให้เพิ่นอันนี้เป็นห่วยที่7 ถึง 8 เมตร
เป็นห่วยต่อจาก
ตรงจากตัวนี้
ตัวนี้
ตรงมาอันนี้ ใส่นอที่เมื่ออย่าลืมปักหลักเด้อลงท่อน
นี่นี่
ครับ
ปักท่วงนี่
เอาเสียงเอาปักตัวนี้เด้อเดี๋ยว
ไปหารักเนี่ย ว่าสิเฮ็ดที่หม่องที่หม่องนี่
ตามมาก่อนก็ได้ลงท่อน มาพี่เดี๋ยวเขาจะมาผูกเชือกเอา ก็เพื่อพยายามเห็นเป็นคดเกี่ยวน้ำฟัง อันนี้เป็นกันหน้าไอ้โรดตัวนี้ดึงตรงเด้อ
มีหวยตรง
ดึงฝั่งนี้ให้ตรงเห็นบ่เช็คตัวเลขออกมาเท่ากันหรือตัวเลขออกมาฝั่งนี้ให้ตรง
ครับ เอาตรงกับรัก
ผมก็รักนู่นแล้วนี่
ฮะ
รักริมสุดนู่น อันนี้เป็นหน้าเต็มหมด
ข้านี่มันตรง
หัวหน้า
ข้านี่มันตรง
อันนั้นแหละเด้อ
เอาหลังนี่ออกน้ำก็ได้มันยังทิ้งกันหน้ามันเนี่ยหน่อยพวก
รับไหม
ไม่หยังมันลั่นไปบ่ เอ้าโอ้ยขอใส่กระเป๋าเจ้าขึ้นฮอดข่อยปานนั่นบ่ โอ้ยยัดใส่ถุงก็ยัง โอเคกำลังเคลียร์งานอยู่ ปิดซะแม่ล่ะห่วย
เป็นข้องมาโค้งมาโค้งว่าวนะโค้งว่าว
มันคือปิดบ่ได้บาดนี่
คือปลาเก่าเข้าแต่คนป่วยมันเป็นเก่า
โอ้ยข้างแล้วปิดเด้อปิดเด้อ
โค้ง อันนี้ทางนี้มันเป็นหน้า ท้องแปลง
สมอน
นี่ท้องแปลง
เดี๋ยวจะเริ่มมาเสียกดึงแนวตรงให้เด้อ
นี่ก็หน้า อันล่างเป็นสา
ก้าวออกมาทอกันทอกันแล้วลองดึงเบิ่งฟังนี่เดี๋ยวเพิ่นสิโคตรเขี้ยวเอาทั้งนั้นนะ
บอกทางนี้เป็นหน้าบานี้อันนั้นสา อันรุ่นสุหนึ่งสา
หอน เส้นนั่นก็ตรงเด้อ
โอ้นี่โหงานนะงานนะสองงานหน่อย
นั่นละ
แม่นสองงานนี่งานนี่กับงานนี่กับงานนี่แค่นั้น
เส้นนั่นก็ตรง
เป็นปลาเขา
แกเฝ้าตอกแกเฝ้าตอกมาฟังแล้วคน
อ้อหัวไปเลยแม่นเขาทำไมอันนี้เลยแค่ว่าอยู่ดึงมาตรงนะ
มันบ่ทันตรง เดี๋ยวฟังแล้วคน
แม่น หมอจังปั่นตรงเอาเนาะ
ครับ
วันนี้สิเป็นเบิร์มปลูก เดี๋ยวมันสิมา ต้นนี้เดี๋ยวสิดึงกันหน้ามาอยู่เด้อ จ้างคม
นี่สาเลยดิ
นะมานี่อันนี้เป็นสระ แม่นอันนี้เป็นซ่านผักซ่านปลามาเล่นน้ำเต็ม
โอ้นี่
เขาสิเริ่มขุดแต่นี่
ตอนนี้หวยเฮาไปมาจอดนอนนี่
ฮะแม่น
หวยเฮาจะมาจอด
ห่วยมาโจดลงสานี่เลย
นี่
สาวพอดี
แม่น
โอ้เชื่อมเข้ามา
ไว้นี่
เชื่อ
นี่
ไว้ทางนี้
มันนี่แม่นนี่งั้นหน้าผมเฮ็ดหน้าตรงนี้ประมาณอันนี้บ่รู้ว่ามันประมาณจักไรเดี๋ยวเช็คเบิ่งแล้วก็วัดตารางเมตรให้เด้อเดี๋ยวคูณมันสิเป็นจักไรตรงนี้เดี๋ยวเขาตามมาเดี๋ยวเอาผู้จัดการเพิ่นเบิ่งซะก่อน
นี่บริเวณท้ามันที่มา
อันนี้บริเวณสา
ลบหมดเลยนี่ ลบมาถมนี่ดิรถ ลบมาปิดนี่ไว้แม่เป็นล้านเป็นล้าน
เดี๋ยวเขาจะเดินออก
ลบมาปิดนี่ไว้นะตรงนี้ล้าน
ตัวนี้ผมได้บอกเพิ่นนะเดี๋ยวเพิ่นจะแบกไปเรื่องตัวนี้ตัวนี้สา อนุรักษ์ทุกคนเอาดินเขาไปทั้งคุณ ผสมมาคนของลูกสาว
สาวมัน
แม่นนี่แหละนี่
นี่รักปักก่อน
ตามไปได้
โค้งมา
เป็นลูกไปนี่ตามโคกตะพ่อขานี่ก็สิตามโคกตะพ่อ
โค้งมานี่เนี่ยโค้งไปนี่
แม่นนั่นน่ะ บ่ฮอดรักกันเด้อนั่นน่ะ
รักอะไร
ที่ปลูกไว้น่ะคือในสา
ตรงนี้ขา
ตรงนี้คือ
นี่แน่นี่แน่อยู่กับตีเจ้าเลยท้าเบิดเลย
เป็นรูปโต๊ะ
ใช่ตัว L
มุมนี้มันเป็นตัว L
ครับ
เอาต้องเข้าไปโค้งเอาอยู่
แม่นคล้ายๆตัว L
เข้าไปโค้งเอาอยู่เหลี่ยมมันน่ะ
เหลี่ยมเฮาก็บ่ต้องไปเหลี่ยมเนาะ
บ่โค้งเอาแม่นโค้งเอา ตัวนี้ก็จะเป็นชานพัก
การภาษา
เวลาเขาตึกเหียตึกยังอยู่นี่
เอาขึ้นสูงบ่
เออฮะ
ขึ้นสูง
ฟังนี่
ข้ามซ้ำไหน
ถ้ามีเฮาเข้าที่ดินอยู่นี่ขึ้นมาได้ส่ำใดเฮาแต่ว่าไปพุ่นเป็นหลักก่อน
เป็นหลัก
ตัวนี้เดี๋ยวจังไปทางนั้น
ทางนี้ก่อน พุ่น ตัวนี้ก็เป็นทาง
แม่นๆ ตัวนี้จะเป็นทาง ทางเป็นโค้ง เขาเป็นโค้งแล้ว โค้งที่สูงที่สุดที่รับน้ำได้ เพราะว่าผมจะเอาดินนี่ขึ้นสูงที่กลางเลย เอาคู่มัน เออ น้ำอยู่คนน้ำมันมาอยู่
ครับ
เอามาทุบ นอนออกแบบเมื่อคืนนี่ครับ นอนออกแบบเมื่อคืน
รวดเร็วทันใจแฮะ
ตี 4 มาออกแบบ
โอ้ย
โน่นเป็นจบแปลงเลย ตัวนี้มันจะเป็นโค้งเป็นลาน เพราะว่าโน่นเครื่องนี้เป็นเอาเรื่องการมันต้นที่เราผม แต่ว่าผมก็ ฮะ สูงเป็นถนน นี่เป็นทาง เอ้า ได้
เฮ็ดแล้วนี่บอกว่าศึกษาดูงานอยู่เลย
แม่น
นักศึกษา มาศึกษาดูงานอยู่เลย
อันนี้ ปีนี้เฮาจะฮู้แล้วที่อยากส่วนแรกว่าน้ำมันไป อันนี้เฮาอยู่ไหน เอา เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรับเงิน รับเงิน โอ้ย เงินเตรียมมาเลยนี่
โอ้
แบกอยู่แล้ว ก็มันหนักนี่คือแบกไม้แล้วนี่
อย่าถ่ายเลย เสียดอกไม้อยู่ค่ะ
นี่ก็มันหนักนี่ตัวแบกไม้
โอ้บ่แม่น ตรงนี้มีหวยว่าสร้างคม หวยอ้อมมานี่บ่แม่นบ่
ครับ
หวยอ้อมมานี่มาจดคันคู่นี่ แม่นแน่นี่ตัวนี้ก็หวยตัวนี้เป็นทางเขา
ครับ
ทางเขา
ตัวนี้เป็นหวยตีโค้งให้เด้อ
ตัวนี้ทางตัวนี้ก็เป็นทางที่กันนี่
เป็นทางเขาพี่เลย
ครับทางเขาตีโค้งไป
ตีโค้งเขาในเส้นกลาง
ครับบริเวณนี้คือหมองปักไว้ที่หมองห้วย
เดี๋ยวมันสิปักลำหวยให้
เด้อกำลังปักห้วยบ่แม่น
แม่น นี่คือโจกขึ้นเลย
ครับยกขึ้นฟัง
โจกขึ้นฝั่งนี้โจกขึ้นฝั่งนี้
ครับ
โจกขึ้นฝั่งนี้
ฟังยกขึ้นฟังนี่มัน
ตัวนี้เน้นมานี่ตัวนี้เน้นเป็นทางตัวนี้ที่ตั้มกว่าครับเอาทางให้เต็ม ตัวนี้ของกับปลูกพวกใหม่ด้วยกัน เป็นผัก
เอาง่ายๆว่าถ้อยนี้
พอญาติ ดินบ่พอ
อันนี้บ่ข้ออันนี้คือเป็นแล้ว
พอดินจะเอาไปใส่กันคู่หุ่น
ครับ
คือเป็นหลัก
เป็นลักแล้วเอาขึ้นมานี่ถ้อยมาผูก
เท่านี้ ค่อย
ตัวนี้ถ้อยทั้งนั้นถ้อยทั้งนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็คันนั้นถมมันก็จะเป็นสั่น
ตัวนี้
ต่างระดับกันกับตัว
แม่นต่างระดับคือตัวนี้เป็นทางขั้นคู่ตัวนี้เป็นต่างระดับอีกครั้งหนึ่ง
ครับแม่นตัวนี้เป็นต่างระดับแต่ว่ากระถม
ผมจะปลูกของใหม่คือกัน
โอ้
เพราะว่ามันมีหวยอยู่แล้วน้ำมันลงขุนอยู่แล้ว
ครับแม่น
มันบ่ได้
มันก็ไหลลงไป
ไหลลงหวยเลยตรงนี้คือสามารถปลูกได้เลย
ครับ
มาปลูกพืชอีกที่มันแบบอยู่ พืชปลูกใหม่ยังก็ได้ ตัวนี้ก็คือจะเป็น เอามีเป็น ตั้งประมาณ2 กิโล ต้นยางหน้ายาวลง ทุกห้องต้นไม้ซ้ายและขวาจะไม่หนีเลย
อืม
เปลี่ยน
อืม
ก็เลยที่เน้นนี่นะนี่เน้นคือตรงนี้
ครับนี่มันสูง
เอาดินขึ้นมาใส่ให้สูง ถ้าดินสาอยู่พุ่นดินบ่พอเอาดินสามาใส่
ขาตัวนี้มันสูง
มาต้นน่ะ
ให้ก็ ปักหลักไว้นี่ให้ก็วาดรูปไว้ไปเลยนี่
แม่นคือว่าดูไปให้แล้ว
วาดรูปไว้ให้เลยปักหลัก
ง่ายเลย ของเขายังบ่เฮ็ดแนวนี่เด้ ตาม นี่ก็ได้เด้อสร้างคมยางไปข้าง
แนวเรียน
ไปเนี่ย ยางตามบริเวณ ไป มาลงข้างล่างน้ำดีกว่า ตรงนี้
ว่าหนูกับสี
ก็บ่เจาะจงว่าจะ คือเขาปั่นก่อนบ่
อะไรครับ
เขายังเติมบ่ โอ้จากนี้มัน
มัน
มันต้องระดับนะเป็นแค่นะเอาสูงเท่านั้นก็ได้ ตัวนี้ก็ปล่อยลงไปที่ระดับสูงทำนั้นพอแล้ว
แต่ว่าเฮาเขาดินต้องเป็นตรงนี้กัน
เออแม่นเบิ่งดินใส่พุ่น
ต้องเป็น
ใส่พุ่นใส่พุ่นไปคันเขาเบียงมานี่เขาจัง
คันมันเอียงมากมันก็สิสุดเท่านี้
เออเขาก็จังโอ้ยจากนี้
ตัวนี้มาใส่นี่
มาใส่นี่
มีข้อคันมันมีมันก็คันมันเหลือก็เฮ็ดตั้งระดับ
เออ แม่นก็คือเอาฝั่งนั้นขึ้นไปเลยให้มันปานเหลือจากหันเขาก็โยนมาฝั่งนี้นำนะ
โยนมาฟังนี่เอาฟังอันโยนมาอีกให้มันเต็มนี่
ทางนั้นบ่ได้โยน
ทั้งนั้น
ทางนั้นบ่มี
นี่ไงนี่มองคนยืน
เพิ่นเดินเป็นห่วยได้นี่โอ้ยเป็นคู่
เป็นคู่
บ่แม่นห่วยได้นี่
บ่แม่นแต่ว่าก็บ่ได้เอาดินมาใส่เอาดินใส่แล้ว
ตัวนี้บ่
เห็นหัวหน้าว่าที่ทางตรงนี้ก็แบบทางคนเขา
เออนี่ล่ะคือตัวนี้
คุณพ่อเอาตาคุณพ่อกับบ่พอหอยบ่พอ
ก็คือแม่นเอาจากหันมาเติม
เอาเติมใส่นี่
แค่นี้นั่นเติมเขาเสียดินใส่มาเติมตรงนี้ให้ได้
เริ่มระดับ กระแทก
สูงจังว่าแท้
เออทำกันเท่สิ
รถวิ่งเข้าบ่
เอาดินห่วย
ฮะ
ทางรถวิ่งเข้าบ่นี่
ผมว่า
เออ
แต่มันเหลือจากห่วยผมว่า
ฮะ
เหลือจากผมก็เอียงมาสิ
คือห่วยเขาสามารถขยายออกมาได้
ครับแม่นให้มันเต็ม
ห่วย ให้มันเต็มคือ เอาเลิกไปเลยก็ได้จังซี่นะเอา
ครับเอาเลือกแบบมันพูดแล้วดีคิวดีมันก็สิหนาแต่ขนาดเขาขุดทำมันยังหนา
เออ แม่น
แม่น
บัดนี้ก็
เอามาใส่นี่นะใส่ทางรถ
ที่ว่านี่
กินข้าง
เออ
นะ
คัน
ทาง
สิเอา
แม่นถ้อยก็ถ้อยสองเทื่อ
เออ
คันแม่นถ้อยก็ถ้อยสองเทื่อ
คันว่าซั่นก็เอาดินจากสานั่นมาใส่
มาใส่มาเติมใส่นี่
แม่น
เปิดคู่นี่แล่นมาอัด
เปิดเออตัวนี้ก็เวียงออกก่อนเอาไปใส่หน้าดิน
ว่าไม่ใช่เส้นนึงสุดใส่ตัว
เออ
คูณ
หนาดิน
ฮะ
ว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆกัน
เออ
แล้วเส้นนี้มันโอ้สุดใส่
เปียก
ตรงไปเลยสุดไปเลยมันว่า
อ๋อเออ
เออ
เอาตรงไปได้ก่อนสุดปุ่นเลยสุดงานพุ่นน่ะ
ต้นนี้เอาออกบ่ครับนี่
บ่เพิ่นตีไปแล้ว
เอาออกโอ้นี่เด้เพิ่นวงอันเพิ่นอ้อมมันบ่ตายด้วยนี่นะนี่เดียวออกมัน
เออก็ แม่นตัวนี้ก็บ่สูงก็พอดีล่ะ
เออ อยู่กลางพอดีผม
เอออยู่กลางขวาแต่ตัวนั้นมันสูงแน่ตัวนี้ก็สิ
พวกใหม่นี่ โอ้นี่หัวเดียบมัน
เออ
เดียบมันต่างกันหมด
เออ
พอดีเลยตัวละแบบต้องกลางสองของใหม่
แม่น
เนี่ย เดียบมันสองของใหม่พอดีเลย
เออ
จากที่หน้ามาปรับเป็นทีแบบธรรมชาติ
เออ ตัวนี้อันนั้นคือเป็นของหัวของเป็ดของไก่ของหัวนี่ เป็นโรงเลือด เป็นโรงเลือด
ตัวนี้คะแนนดินขึ้นให้แล้วมันคือเป็นตั้งระดับที่แบบ
แม่นบ่ต่างเลยผมมาเลย
ผมมาเลย
คะแนนดินนั่นโกยมาเลยให้หน้าแปลงนี่เป็นอันเดียวกันเลยก็ได้เป็นระดับเดียวกันแม่นเป็นโคกเลย
เป็นโขกเลย ให้
ให้มันเลยก็ได้
มันมีหัวอยู่นี่
เออ
มีหัวอยู่นี่เลย
แม่นเอามาเติมเลยให้เต็ม
โอ้ครับ
เต
เดี๋ยวไปิเต็มด้วยนี่
มเลยแต่ว่าคันเต็มหลายตัวนี้ เฮาย้ำมาอีกเด้อสมอน
ยับมาสิอันนี้
เพราะว่ามันอันนี้มันโค้งๆพอเวลาเฮาโกยดินขึ้นมันจะพวกไม้จะตาย มันจะถูกผมที่นี่โค่นเฮาจะอยู่นี่
อย่าให้มันถมโคน
เออ
โอ้ยอย่าให้มันถมเข้าไป
เอาย่าเอาถือไหม
นี่มันแบบมันนี่อยู่ข้างเข้าไป บ่เอาหินมาเติมเต็มนี่
เออคือนี่คือ
คือหิมหวยหิมหวย
ดินมันอยู่พุ่นพวกไม้สิตาย
โอ้โห
คือหิมหวย
ดินถม ดินถมคงไหม
เออ พวกไม้สิตาย
คือหิมหวย ข้างในกับกุ๊กใหม่
นั่นเห็นบ่เฮาก็อนุรักษ์กกใหม่ไว้
เดี๋ยวว่าเขาบ่
หวยตัวนี้ฮะตัวนี้เฮาก็ขยับมาได้
ตก
ตัวนี้เฮาก็ขยับตามมาได้
ขยับมาตามมาให้มันตามโค้ง
ให้มันโค้ง
ตัวนั้นก็ขยับตามมา มันสิสวยเลย ดินมันสิได้เติมให้เติมนี่
เพราะว่าตัวนี้ถูกต้อง
มองนี่แล้วมันกว้าง
สวย
แต่มันเติมมันจะเหลือก็เอาขึ้นที่เรียงว่าผีไหวเลยเนาะ
แมน เบียงกองใหม่เลย เพราะว่ามันเล็กเขามันหวยมันใหญ่นะมันไม่ใช่ของเฮาขยายออกมาเลยตัวนี้ตอนนี้บอกเพิ่นน่ะล่ะคันแม่น ถ้าแม่นก็คือสามารถขยายได้เพราะว่าผมบ่มีเงินหน้าแล้วฟังนี่
เป็นโค้งแล้วเป็นมองโค้งมา
โค้งไปยังไงก็ได้ละ
เป็นทำให้เหลือจากมองข้างนี่ผมคนที่เรียงขึ้นมากองไว้แบบนั้นเนาะครับเนาะ
เพราะว่าคันปากมันน้อยมันก็ได้เบิบบ่งามมันสินะ
แหมมันมนสลบ
มันมีสโลป ขยาย ที่รักเสร็จ
เนี่ยนี่มันโค้งโค้งมาหาพวกใหม่ออกเรียบออกจากพวกใหม่ พอกันผมกวมไปก็พวกใหม่ตายอยู่
มีหลักอยู่ว่าลุงท่านหลักแค่นี้เนี่ย
ที่โค้งบ่มานี่มันก็สิแบบเข้าไปนี่ไปทางในแล้วก็โค้งแล้วก็ไปนี่เป็นแบบงูเลยนะ
เพราะมันสิมานี่ แม่น เอาปั๊บอีกลุงท่าน
เป็นแบบงู เป็นแบบงูลอยมา
เดี๋ยวจะตามตีมก่อน นี่เด้เป็นโรยไว้แล้วเห็นบ่ ลักมาลักมาลุงท่าน
แต่มันผมสิเอามาเอามาตัวอีกขั้นนึงสิเอาขั้นขนาดกลางมา
แม่นแม่น
เอาว่าเคลียร์ดินเคลียร์หยังกันนะเพราะว่าเฮาขั้นใหญ่ขุดอยู่แล้ว
นี่ล่ะ
เอามาไว้เคลียร์เอาตกแต่ง
เดี๋ยวเอาลัก ก็คือเดี๋ยวให้นะ ตัวนี้ถูกเรียนถูกแล้วนะเป็นพืชขั้นกลางโซนนี้ โซนนั้นต้นหินปลา
คือว่าขั้นใหญ่นี่ขุดอย่างเดียว มันสิได้ขุดอย่างเดียวขั้นนี้
นี่เขาขุดจังซี่เขาเนี่ย
บัดนี้สิเอาขั้นขนาดกลางมาไปตกแต่ง
มันสิงามเลยบัดจบเลย หน้าเขาแค่นั้นตัวนี้เป็นป่าเป็นโคกเฮ็ดออกเลยโซนจากนี้ไป
ร่างการ ไป เป็นหน้า เป็นงูเป็นโคเป็นโค เนี่ยไปจับรัดมัน
โอเคขอบคุณนะครับโปรดติดตามผลงานตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ไปกินข้าวอีกรอบ